เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการท่านคณะครูอาวุโสแล้วก็คณะครูที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับน็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนภาคเรียนที่1ปี64นะครับซึ่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นการเรียนแจ้งข้อมูลนะครับในที่ปรึกษาระดับชั้นม.1 ม.2 ม.3 นะครับแล้วก็ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับส่วนที่ปรึกษาม.4 5 6นะครับก็จะยังไม่มีเรื่องของทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้ก็จะเข้าทั้งหมด3ประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คือนักเรียนยากจนพิเศษรายเก่านะครับภาคเรียนที่1ปี64นะครับ2ก็คือนักเรียนยากจนรายใหม่ภาคเรียนที่1ปี64และ3ครับการประชุมนักเรียนยากจนพิเศษนะครับหรือแบบฟอร์มนร05รายใหม่ปี64นั่นเองนะครับซึ่งอันดับแรกครับนักเรียนยากจนพิเศษรายเก่าภาคเรียนที่1ปี64นะครับผม เข้าไปถามในเรื่องของ CCTV นะครับก็คือ CCT Thailand นะครับก็คือในเรื่องของระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับถามเข้าไปว่าโรงเรียนคุรุราชรังสฤษฎิ์นักเรียนยากจนพิเศษกลุ่มเดิมทำตามโอนเงินผ่านพร้อมเพย์หมดแล้วสถานะขึ้นเช่นนี้ทางโรงเรียน ทั้งโรงเรียนนะครับทั้ง ทางโรงเรียนและที่ปรึกษาเนี่ยแล้วก็แอดมินต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับเขาก็บอกว่านักเรียนที่รับเงินผ่านพร้อมเพย์ไม่ต้องบันทึกข้อมูลลงในระบบค่ะขอบคุณครับดังนั้นสิ่งนี้จบแล้วนะครับในนักเรียนยากจนพิเศษกลุ่มเดิมซึ่งจะมีทั้งหมด8คนนะครับซึ่งจะได้รับคนละ 1,500 บาทซึ่งอันเนี้ยคือข้อมูลของครูราชรังสฤษฎิ์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่า จะมีการรับเงินผ่านพร้อมเพย์ทั้งโรงเรียนนะครับแจ้งไปแล้วเนาะแล้วก็มีรายชื่อนะครับดังแจ้งเลยนะครับ8คนก็ตอนนี้เข้าบัญชีแล้วดังนั้นระบบการเงินและความวุ่นวายยุ่งยากในระบบโรงเรียนก็จะ ตัดทอนลดปลดหายไปเลยนะครับอันนี้คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ครับนักเรียนยากจนรายใหม่ภาคเรียนที่1ปี64นะครับสืบทราบว่ามีการ แชร์ข้อมูลนะครับในหลายช่องทางในข่าวต่างๆนะครับผมก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าตามปฏิทินแล้วระบบตอนนี้โควิดมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับผมก็เลยถามไปว่าข่าวนี้จริงเท็จอย่างไรครับนะครับก็มีการตอบมาว่าเป็นการคัดกรองนักเรียนรอบที่2ตามที่ได้ประกาศแจ้งไปแล้วคือสามารถคัดกรองรอบ2ได้ตั้งแต่วันที่3สิงหาจนกระทั่งถึงสิ้นเทอมนะครับ ผมก็เลยถามต่อไปว่าแสดงว่ารอบ1จบไปแล้วรอประกาศผล13สิงหาใช่หรือไม่เขาตอบว่าใช่ครับดังนั้นเรียนแจ้งนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าขยายเวลาการคัดกรองนั้นเป็นการคัดกรองตามปฏิทินแต่เป็นรอบ2นะครับแล้วก็เรียนแจ้งด้วยว่า ต่อให้เทอมนี้ไม่ทำนะครับท่านอยากจะทำเทอมหน้าหรือปีหน้านักเรียนที่ยังมีรายชื่ออยู่นะครับแล้วเห็นว่ายากจนท่านก็สามารถติดตามดูแลลูกๆของท่านในระบบได้นั่นเองนะครับดังนั้นก็ ทยอยดูแลนะครับ ไม่ต้องรีบเร่งจนเกินไปนะครับ เทอมหน้าปีหน้าก็ยังทันนะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งท่านทำเร็วเท่าไหร่นะครับ สิทธิของลูกๆท่านก็จะได้รับประโยชน์เท่านั้นตามระบบการคัดกรองนั่นเองนะครับเอาละครับเรื่องที่3นะครับก็คือประชุมนักเรียนยากจนพิเศษหรือนร05รายใหม่ภาคเรียนที่1ปี64นะครับซึ่งเดิมนั้นท่านผู้อำนวยการนะครับคณะครูตัวแทนฝ่ายต่างๆ5ฝ่ายจะต้องจัดการประชุมนะครับผมก็เลยถามว่านร05ช่วงวันที่13สิงหามีการเปลี่ยนแปลงการประชุมไหมครับนะครับเขาก็ส่งข้อมูลเอกสารหมายเลข4ขึ้นมานะครับซึ่งเขียนว่าปรับรูปแบบการพิจารณาการรับรองผลการคัดกรองนร05โดย 1 ไม่ต้องมีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ 2 ไม่ต้องมีรูปถ่ายการประชุมนะครับให้เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาและครูผู้รับผิดชอบเป็นผู้รับรองข้อมูลนักเรียนและบันทึกข้อมูลผ่านระบบสารสนเทศเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ ช่วงวันที่นะครับมีการปรับเป็นวันที่16ถึง27สิงหาคมนั่นเองนะครับเปลี่ยนจาก13เนาะ แบบฟอร์มเดิมเป็นอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ที่ผมกดเข้าไปก็ว่า ยังแจ้งว่ายังไม่อยู่ในช่วงเวลาบันทึกข้อมูลนะครับก็คงจะรอปรับให้กลายเป็นรูปแบบใหม่ในสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับดังนั้นผมก็เลยพิมพ์ว่าครับแสดงว่าต้องรอแบบฟอร์มใหม่ในช่วงวันที่13สิงหาคมเป็นต้นไปใช่ไหมครับเขาบอกว่าใช่ค่ะรอวันที่16สิงหา2564วันที่ระบบเปิดนะคะดังนั้นตอนนี้ต้องรอนะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ ท่านผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็ท่านคุณครูผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ